มาง่ายดอก
มาคนเดียว
แต่หนูไม่รอรอบบ่ายบอ
วายุเขาเอามาตามหลัง
นี่นะคะ รอดูน้ำหนักคุณยายวงศามาแล้ว
จ้า
คน
จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ดู
จ้าจ้า
เดินเร็วมาก
จ้าสวัสดีค่ะจ้าขอบคุณค่ะ
มาหรือยัง
ยังไม่เห็นเลยลุง ไปบอกมาหน่อย
มาแล้วนะคะ มีผู้ช่วยอยู่2คนนะคะ แล้วก็ คนขี่คือขึ้นนะคะ ซากุระก็ขึ้น วงศาก็ขึ้นนะคะ ขี่มาให้ ซากุระสุขภาพสมบูรณ์ แข็งแรง ทุกอย่างมารอดูคุณยาย
บอกเขามาเลยเขาจะหมดเวลาเขาแล้วบอก
ขึ้นตาชั่ง ยายขึ้นตาชั่ง
ห้ามเกิน12เด้
ดูขึ้น
2 ตัน 4 2 0
เอาเกินเอาออก80ใช่ไหม
ครับ
2360 ดารารับเชิญทุกวันเลย
2360 นะคะ2 ตัน 3นะคะ
จำแม่นเถอะ
<laughs> ช้างตกมันไม่พอเดี๋ยวควานจะตกมันด้วย
ลองไอ้นอน
ไม่ใช่ยา
ไปแล้ว
ฮะ